หนุ่มยิงสายสีพายทั่วนา เสร็จสิ้นเวียกให้การนา เสร็จสิ้นเวียกให้
เอาปัจจุบันนี้เนาะถือว่าอ่าใกล้จะออกมาแล้วเนาะ
อ่าแต่ว่าใกล้จะออกมาแล้วเนาะอ่าแต่ว่ากาเกียมทั้งสี่พายทั้งสองทั้งสองทีมอ่าบรรดาคาเซียทั้งสองทีมอ่าคาเซียทั้งสองทีมระหว่างเมืองห้วยไซเมืองปากทาเขาบอกเอากาเกียมกาเกียมเออคณะกรรมการเบิ่งแล้วเบิ่งแล้วเบิ่งความพร้อมแล้วเออกาเกียมแล้ว
เอาละเอาละเป็นมวยทึกคู่เป็นเรือทึกลำเป็นคู่ยุดโลก
ออกมาแล้วพ่อแม่พี่น้องคู่ชิงชนะเลิศรอบตะวินเมืองห้วยไซพบเมืองปากทาออกมาแล้วเมืองห้วยไซพบเมืองปากทามาสิไปน้ำบอกคุมไงไงไงน้ำบอกคุมไงไงไงมา
เอาละวะเอาละเว้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งสมเสียน้ำกัน ว่าทีมใดจีนได้เก็บหนึ่งแต้มไปก่อนระหว่างเมืองห้วยทรายและเมืองปากทาสองเมืองห้วยทรายนำนำเมืองห้วยทรายนำนำปากทาหนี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 ได้บ่หนีได้บ่หนีได้บ่หนีได้บ่
เอาละเว้ยเอาละวะพี่น้องเอ้ยเจ้าจะหนีไปใส่เมืองห้วยทรายเมืองปากทาบอกว่าคอยบ่ให้เจ้าหนีคอยจะเอาคันไปคอกสากอนปีนี้เมืองปากทานำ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 เบิ่งบ่ออกบอกบ่ทึกปัจจุบันสองทีมสูสีนูนีกันเข้ามาหัวในหัวเริ่มเคาะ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 ต่างคนต่างอัดต่างคนต่างพายต่างคนต่างอัดต่างคนต่างพายดึงยาวสาวลึกปัจจุบันเห็นว่าเมืองห้วยทรายจะหนีมาเล็กน้อยเมืองห้วยทรายจะหนีหนีหนีเมืองห้วยทรายหนีหนีหนีเมืองปากทานำนำเมืองปากทานำเมืองปากทาบ่ให้หนีหนีตลอดปลอดภัยได้บ่เมืองห้วยทรายจะหนีตลอดปลอดภัยได้บ่เมืองห้วยทรายหนีหนีหนี
เอาอีกแล้วถือคู่กันอีกแล้วเอาออกอีกถือคู่กันแล้วเคาะกันมาแล้วเคาะกันมาแล้วรอบชิงชนะเลิศรอบชิงชนะเลิศเมืองห้วยไซพบกับเมืองปากทาเอารอบชิงชนะเลิศเคาะกันมาเอาถือว่าสูสีกันเข้ามาเบิ่งบอกบอกบุทึกเอาถือว่าเมืองห้วยไซนำมานำมาถือว่าปากทาคอยเอ็ดคอยไปจำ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 ห้วยไซห้วยไซห้วยไซ
ปากทา ปากทา
ห้วยไซ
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 เอาเรือว่าสีพายเมืองปากทา
เข้าเส้นไซ
ถอดใจ
อ้าว
ตัดสินอย่างขาดลอยเมืองห้วยทรายเอาชนะเมืองปากทาไปขาดลอยเลยนะถือว่าเก็บไปหนึ่งแต้มหรือว่าเก็บไปหนึ่งรองจะสลับสายน้ำอีกหนึ่งรองถ้าหากว่าเมืองห้วยทรายเอาชนะก็ถือว่าเอาที่หนึ่งไปครอง
ถือว่าขอขอบใจทั้งเจ้าของทั้งนักสีพายทั้งสองทีมนะถือว่าขอเสียงตบมือเลยเนาะขอเสียงตบมือให้ทั้งนักสีพายทั้งสองทีมอ่า
เอาละบานี้จะเป็นรอบสิ่งที่สามสำหรับสายน้ำระหว่างเมืองต้นเพิงพบกับเมืองปากทาหนึ่งนะอ่ารอบต่อไปเป็นสิ่งที่สามถือว่าคู่สิ่งที่สามอาจจะเบิ่งมวนกว่าคู่สิ่งที่หนึ่งซ้ำเนาะอ่าตามคณะกรรมการเบิ่งแล้วคู่ที่หนึ่งบ่เฮ็ดบ่ยักสมศักดิ์ศรีปานใด <laughs> ถือว่าเบิ่งคู่ที่สามจะอกมวนกว่าเนาะมันจึงสูสีนูนีกันคักกว่า <laughs> น่าจะเอาคู่ที่สามมาเป็นคู่สิ่งที่หนึ่งเนาะประธาน <laughs> เอาก็ถือว่าเมืองห้วยทรายรอบรองทบิดเอาชนะเมืองปากทาสองไปปัจจุบันเริ่มจะสิ่งที่สามรอบนี้เมืองปากทาสองปากทาหนึ่งจะเสียบ่ได้ถ้าหากว่าเสียก็ถือว่าเมืองต้นเพิงเฮา。